มากินส้มตำพริกสามสิบเม็ดกันจ้า มีหลายคนบอกว่ามีบิวกินเผ็ดกินแซ่บเราก็เลยให้น้องยุบเลขา และก็พิธีพี่เลี้ยงเฮียฉลาม เตรียมวัตถุดิบที่จะทำส้มตำพริกสามสิบเม็ดและครั้งนี้ทุกคนจะไม่ได้เห็นแค่มีบิวกินคนเดียวนะพ่อแม็กให้ทุกคนกินพร้อมกันเลย มาดูซิว่าใครจะกินเผ็ดเท่ามีบิวอินแหลกไหมอยากจะบอกว่าพิธีตำส้มตำอร่อยมาก
เอาเลย
อืม
อืมว้าอร่อยมาก อืม พริกดิ
สามสิบเมตร
อืม
พี่ทีไหวไหม
อืมอืม ลูกเอาทำเองกินเองกินให้หมด
ไม่เผ็ดมากนะ
ไม่เผ็ดมากน้ำหูน้ำตาไหลหมดแล้วเป็นไงพี่ทีเป็นไงรสชาติตัวเอง
เจ็บ <laughs> พี่ทีคือเขี่ยพริกออกก่อนแล้วอะ
ดู นี่อุ้ยแสบท้องละเริ่มละ
เดี๋ยวมาดูหลังจากนี้ว่าเป็นยังไง อืม
ส้มตำพริกสามสิบในครั้งแรกในชีวิต
เอาจริงมันไม่เผ็ดเลยนะ
หื
อื
มหื
มอื
ม
ม
อืม
ไหวไหมไหวไหมใครไม่ไหวก็ต้องไปต่อ
หืม
ดูหมดแล้วนะ
เฮ้ย เอาแล้วเดี๋ยวเราสามคนแล้ว
จบจบ
ไม่อยากแพ้
เฮ้ยเฮ้ยเราจะหมดแล้ว เฮ้ยจะหมดย่างจะหมดย่าง
ยัง
เฮ้ยเฮ้ย
หมดแล้ว หมดแล้ว
พอ
พี่แม็กแทนนะคะ
แพ้เลยแพ้เลย
อ่ะ
วิ่งไปแล้วไปไหนไปไหนกันไปไหนกัน เฮ้ยกินน้ำโอ้ยไม่ไหวไม่ไหว
ทุกคนเขาบอกเกลือช่วยได้
เอาอะไรช่วยได้ตอนนี้ช่วยได้หมดแล้ว
เกลือเกลือเกลือ
เขาก็ต้องปาก
เหรอ
เป็นวิธีกินน้ำแข็งแล้วเอาเอาน้ำแข็ง เอาแล้วเราอะ
เฉย
เฉยๆว่า